สวัสดีครับเปาศุทธวิทย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีแก้ปัญหานะครับ น้ำหยดนะครับแอร์น้ำหยดนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ย จะนัดช่างแอร์หรือรอคิวช่างแอร์เข้ามาแก้ไขเนี่ยมันก็คือค่อนข้างจะนานนะครับตอนนี้ถ้าเราเปิดแอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำหยดถามว่ามันเปิดได้ไหมมันเปิดได้นะครับ แต่ว่ามันยังมีปัญหาตรงที่พื้นห้องของเรานะครับ อาจจะเฉอะแฉะแล้วก็มีปัญหา นะครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องรอคิวช่างนานๆนะครับ ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ ในการแก้ปัญหา แอร์น้ำหยดนะครับ ง่ายๆนะครับ ด้วยอุปกรณ์ แค่สองชิ้นเนี่ยนะครับ ก็คือชิ้นแรกนะครับ เราจะมีไขควงนะครับสำหรับเปิดหน้านะครับ เปิดหน้าแอร์นะครับอ่าสองนะครับ หลอดนะครับ จะเป็นหลอดกาแฟหรือหลอดอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นหลอดดูดน้ำเนี่ยนะฮะ ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีแก้ปัญหากันนะครับ รับรองว่าง่ายครับ ใครๆก็ทำได้ครับผม ครับ โดยปกติแอร์ของเราเนี่ยใช้งานไปได้สักระยะระยะหนึ่งนะครับ ตัวรางนะครับ ตัวรางรองรับน้ำเนี่ย นะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ มันจะ มันจะเกิดนะครับ มันจะเกิดเป็นตัวเมือกนะครับ หรือคล้ายๆกับตะไคร่นะครับ เวลามันไปอุดรูระบายน้ำของเราแล้วเนี่ย มันจะทำให้น้ำที่อยู่ในรางนะครับ เวลาแอร์ทำงานปุ๊บเนี่ย มันจะมีน้ำหยดลงมาที่รางนะครับ มันก็จะเกิดการท่วมนะครับ เกิดการท่วมปุ๊บเนี่ย น้ำมันจะหยดออกนะครับ เวลาพัดลมพวงกระรอกมันหมุนเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป่าลมนะครับ ทีนี้ถ้าน้ำมันล้นตัวรางปุ๊บเนี่ย มันก็จะ หยดออกมานะครับ หยดออกมาบริเวณ นะครับ ด้านใต้ บางส่วนก็คือด้านใต้ของแอร์บ้างนะครับ หรือว่า บริเวณที่อยู่ด้านหน้านะครับ ที่ติดอยู่กับด้านของผนังเนี่ย มันก็จะมีน้ำหยดออกมานะครับ วิธีแก้ปัญหาวันนี้นะครับ ที่เราจะแนะนำก็คือเดี๋ยวเราจะมีเราจะสอนวิธีการใช้หลอดนะครับ ในการแก้ปัญหาเบื้องต้น ก็คือว่าปัญหาคือรูระบายน้ำนะครับ ในรางมันตันใช่ไหมครับ เราทำให้รูมันไม่ตันนะครับ น้ำมันก็จะระบายออกด้านนอกได้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็แนะนำไปเบื้องต้นก็คือจะมีสองตัวมีไขควงนะครับ กับหลอดนะครับ ไขควงเราจะใช้ในการเปิดนะครับ เปิดตัวหน้ากากแอร์ออกนะครับ เพื่อให้เห็น ช่องระบายน้ำของรางระบายน้ำนะครับเดี๋ยวเราทำการ แก้ไขกันครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ครับเมื่อเราทำการถอดตัวหน้ากากออกนะครับเราก็จะทำให้เราเห็น รางระบายน้ำนะครับ ตัวรางระบายน้ำก็คือจะเป็นตัวที่รับน้ำนะครับ เวลาคอยเย็นทำงานนะครับ เรามาดูกันนะครับ ลักษณะ ครับ ตัวนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นรางรับน้ำนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมฮะจะมีถาด น้ำเนี่ยก็คือเวลาคอยทำงาน นะครับ จะเกิดน้ำนะครับ น้ำจะหยดลงมาในนี้นะครับรางตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำนะครับ ถ้ารางตัวนี้นะครับ มันเกิดตัน น้ำมันก็จะท่วมนะครับ อาการอาการที่เกิดส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับทุกคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็คือตัวท่อระบายน้ำของราง รางรับน้ำเนี่ยมันตัน ตัวเนี้ยมันก็เลยไม่ทำงาน น้ำก็เลยไม่ไหลออกไปนะครับ มันก็ล้นขึ้นมานะครับ ล้นขึ้นมาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้น้ำเนี่ยมันซึม นะครับ แล้วก็ทำให้มันหยดออกด้านนี้นะครับ เวลาพัดลมโครงกระรอกทำงาน นะครับ มันจะปั่นน้ำก็จะหยดติ้ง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 ลงมานะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ นะครับ มันตันเราก็ทำให้มันไม่ตันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับรางระบายน้ำจะเป็นยาวเลยนะครับ มาจนสุดนะครับพอรองรับตัว คอยเย็นทำงาน นะครับรูบริเวณรูระบายน้ำเนี่ยครับ จะอยู่ด้านใน นะครับ เราใช้ ไฟฉายส่องดูได้นะครับ จะเจอรูระบายน้ำ นะครับ เห็นไหมฮะอยู่ตรงนั้น ครับ ด้านขวามือจะมีรูระบายน้ำอยู่นะครับ ปกติแล้วเนี่ย คนที่คนที่เกิดปัญหาก็คือรูระบายน้ำตรงเนี้ยมันจะตันนะครับ และทำให้น้ำเนี่ยมันไหลออกไม่ได้มันก็เลยท่วมนะครับ วิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หลอดนะครับ แยงเข้าไปนะครับ บริเวณรูระบายน้ำนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะฮะว่าใช้หลอด ทำงานในลักษณะแบบไหนนะครับ ครับใครมีไฟฉายนะครับ ก็ใช้ไฟฉายก็ได้นะครับ ส่องส่องไปนะครับ ให้เจอรูระบายน้ำ นะครับ เราเห็นรูระบายน้ำอยู่ด้านในนะครับ บริเวณนี้ นะครับ ซึ่ง ถ้าในกรณีที่ รางน้ำเนี่ยตัวนี้มันตันนะครับ น้ำจะล้นขึ้นมานะครับ รูตัวเนี้ยมันจะตันเพราะว่ามันจะมีเมือกไปอุดนะครับ ให้เราเอาทำการเอาหลอดนะครับ นะครับ ที่เรามีนะครับ แหย่เข้าไปเลยครับ ครับ แหย่อย่างนี้นะครับ ครับ ให้เมือก ให้เมือกที่มันอุดรูเนี่ย หลุดนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้วิธีนะครับ เป่านะครับ เป่านะครับจำไว้นะฮะเป่านะครับ อย่าดูดนะครับ <laughs> ใช้วิธีเป่าแบบนี้นะครับ ครับเป่าเป่าแรงๆเข้าไปเลยนะครับ อ่าตัวเมือกเนี่ยมันจะที่มันอุดรูอยู่เนี่ยมันก็จะหลุดออกไปนะครับออกไปทางท่อระบายน้ำด้านหลังนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับถ้ามันโล่งเนี่ยเราเป่าปุ๊บเนี่ยลมมันจะผ่านตลอดนะครับไม่มีว่าเป่าแล้วมันเป่าไม่ออกนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ รางน้ำ นะครับที่มันตันปุ๊บน้ำมันทางตันมันถูกเราจัดการออกไปนะครับน้ำก็จะระบายออกจากรางนี้ได้นะครับนะครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ เจอปัญหานะครับแอร์น้ำหยดนะครับแล้วยังนัดช่างไม่ได้นะครับวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับทำให้เราใช้งานไปได้ต่อไปใช้อาจจะใช้ได้เป็นเดือนเลยครับถ้าหลังจากการทำวิธีนี้แล้วครับครับลองไปทำดูนะครับ รับรองว่าได้ผลเพราะว่าแอร์ผมก็เป็นลักษณะนี้บ่อยนะครับผมก็ใช้วิธีนี้ในการแก้ปัญหานะครับก็ได้ผลนะครับยังไงนะครับชมคลิปนี้แล้วนะครับชอบนะครับฝากกดติดตามช่องเปาศุทธวิทย์ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์กับท่านอื่นนะครับฝากกดแชร์นะครับส่วนท่านใดนะครับมีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ